เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ buddyv2 นะฮะแล้ววันนี้คุณผู้ชมก็อยู่กันใน Minecraft ในโหมด Hardcore ในเซฟคนขัน The Series อี พี ที่ ห้าแล้วนะครับผมอ่าก็ part ที่ห้าแล้วนะครับก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอนะครับผมฝากคุณผู้ชมทุกคนนะฮะฝาก กดไปที่ตุ่มไลค์นะครับสักคนละทีสามทีห้าทีเจ็ดทีสิบเอ็ดทีแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับก็แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอ่าเวลาผมอัพวิดีโอใหม่ๆนะครับจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกๆนะฮะแล้วก็ใครที่ยังใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ที่ยังไม่ได้ subscribe ก็รบกวนคุณผู้ชมนะครับฝากกด subscribe ผมสักนิดนึงนะฮะแล้วก็ถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วก็ไปรับชมวิดีโอกันเลยดีกว่าไปโอเคฮะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ part นี้นะครับผมได้อ่ามีความคิดที่อยากจะสร้างอ่าบ้านของน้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 องผึ้งนะฮะเห็นน้องรังผึ้งตรงนั้นไหมคุณผู้ชมอ่าผมจะเอามาทำเป็นอ่าบ้านให้มันดีๆนะครับอ่าแล้วก็ผมได้ไป เล่นมานะครับก็ไปฟาร์มพวกอ่าเอาข้าวให้ให้วัวใช่ไหมให้วัวนะฮะจนมันก็ตอนนี้ก็เริ่มก็เริ่มที่จะเยอะแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่เยอะมากนะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ครับผม เห็นไหมมีลูกวัวเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันก็ยังก็ยังไม่เยอะอยู่ดีนะฮะแล้วก็หมูด้วยนะครับก็เต็มไปหมดเลยนะนี่ผมได้ฟาร์มไว้นะฮะเอาแครอทไปให้มันสิ เอาไปเลยเจ้าหมูเออนี่นะฮะเราจะได้มีเนื้อกินแบบ unlimited power กันแล้วนะฮะของแดกเต็มไปด้วยสารประหารวิตามินนะครับและโปรตีนนี่แล้วก็ผมได้ <laughs> แกะหลากสีนะครับได้รวมตัวกันอยู่ณบริเวณแห่งนี้นะฮะนี่ให้ไปเลย นะครับแกะมากมายนะฮะไหมดูผู้ชมว่ารอบๆเรามันมีเต็มไปด้วยดอกไม้ไงแกะเราก็เลยสามารถทำให้มันหลากสีได้โอเคครับเดี๋ยวเราขอไปเตรียมของดีกว่านะนี่ผมจะสร้าง บ้านผึ้งผมจะสร้างบริเวณตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ผมได้เคลียร์พื้นที่ไว้ให้มันโล่งๆแล้ว โอเคเดี๋ยวเราขอเตรียมของสักครู่นึงนะครับผมจะใช้อ่าอ่า ใช้เป็นหินเรียบกับไม้นะครับแล้วก็หินธรรมดาด้วยดีป่ะเออน่าจะดีนะผู้ชมน่าจะดีนะเอาเหล็กออกมานะครับแล้วก็ปิ้งหินรอด้วยนะครับในระหว่างนั้นเราผมได้ก็ตัดไม้เผื่อๆไว้แล้วนะฮะตัดมาแค่นี้เชี่ยและน่าจะไม่พอนะครับเดี๋ยวเราทำขวานเพิ่มนะฮะเดี๋ยวเราไปตัดไม้เพิ่มกันด้วยนะแล้วก็เราต้องตามหาทรายด้วยนะครับผมจะเอามาทำเป็นกระจกอะคุณผู้ชมเป็นกระจกล้อมๆอะล้อมๆล้อมๆคืออะไรวะเออเออเป็นแบบว่าข้างในเป็นเป็นเหมือนเอ่อเรือนกระจกนะฮะเออแล้วก็มันจะมีผึ้งอยู่ข้างในอ่ะแบบบรรยากาศได้ทำบรรยากาศแบบชิลชิล เชลเชลเลยคุณผู้ชมโอเคโอเคในระหว่างนี้เดี๋ยวเราตัดไม้กันไปก่อนนะครับในระหว่างที่รอเอ่อหินนะครับปิ้งเสร็จนะครับโอเคโอ้ยเหี้ยขวานพังว่าตอนนี้ผมยังหาทะเลทรายไม่เจอเลยผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปขุดทรายจากไหนนะฮะเดี๋ยวเราแถวนี้มันไม่มีอะดิผมต้องน่าจะต้องขุดในทะเลไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราลงไปในทะเลแล้วไปหาทรายกันนะฮะแต่เราจะไม่ลงไปลึกนะครับเพราะว่าเราจะโดนซอมบี้นะฮะเจี๊ยหน้าครับผมโดนจีหน้านะฮะตอนตายไปได้เลยครับโอเคไม้สักประมาณกว่าๆน่าจะพอนะเพราะมันไม่น่าจะต้องใช้เยอะอะไรนะครับไม้พวกนี้ก็เราจะใช้พื้นผนังส่วนใหญ่นะครับแล้วก็หลังคาเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะฮะโอเคเอ้ยผมลืมทำอ่าพั่วทำพั่วมาเพิ่มด้วยดีกว่านะบ้านไปทำพั่วเพิ่มด้วยนะครับพั่วอันนี้ใกล้จะพังแล้วใกล้จะเจ๊งแล้วนะครับโอเคไม้อยู่นี้ตึ๊บปึ๊บปึ๊บของในตัวแม่งรกมากเลยคุณผู้ชมแบบเออเออไม้ตรงนี้ก็มีอีกนี่หว่าจริงๆไม้เราก็มีเยอะแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตทำของเพิ่มสักนิดหน่อยแล้วกันนะนี่มันดูแบบมันไม่พอใช้แล้วนะฮะตอนนี้ของเราค่อนข้างที่จะเอ่อล้นหลามนะครับโอเคผมต้องว่าผมต้องทำการอาจจะต้องแยกของให้มันจัดระเบียบเป็นที่เรียบร้อยกว่านี้แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปขุดทรายกันเลยดีกว่านะครับตู้นะฮะทรายตรงนู้นนะผมจะไปผมอยากได้ทรายที่มันไกลๆบ้านหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าเราขุดใกล้ๆเนี่ยมันอาจจะสูญเสียสูญเสียระบบนิเวศแถวบ้านนะทำให้บ้านแหว่งนะฮะซึ่งผมมันมันจะรู้สึกแบบรำคาญใจนะครับเวลาหันมามองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปขุดตรงอ่าสักประมาณอุ้ยไงตรงเกาะตรงนั้นก็ได้นะสนใจนะฮะเดี๋ยวเราไปขุดตรงเนี้ยแถวๆนู้นเอ้ยแต่ตรงนู้นน่าจะมีทะเลทรายนะคุณผู้ชมโอ้โหฝูงปลาปลาไปหมดเลยโอเคประมาณใกล้ๆหน่อยเลยว่านะหรือจะตรงนี้ดีวะตรงขุดไปตรงนี้แหละกันนะเลือกมากแล้วนะฮะขุดไปตรงนี้แหละตรงนู้นเนี่ยทรายเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเราต้องใช้เยอะอยู่นะฮะเอาไปจะต้องหลายๆชุดหน่อยนะครับโอ้ยดีพังละโอเคครับในระหว่างที่ขุดก็มันอาจจะเสียเวลานะครับงั้นผมขอตัดไปตอนขุดเสร็จแล้วกันนะโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ขุดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับก็ได้ทรายมาจำนวนมากอยู่เหมือนกันประมาณสามชุดได้โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนก่อนนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลา เป็นเวลากลางคืนแล้วนะฮะช่วงเวลาที่อันตรายนะครับตอนกลางคืนนะครับอย่าประมาทนะฮะเดี๋ยวตายนะครับเราที่สิ่งที่เราสร้างมาทั้งหมดก็จะสูญสิ้นณบัดนี้นะฮะโอเคเรารีบกลับไปบ้านก่อนเลยดีกว่าตอนนี้ชูการ์เคนที่ผมปลูกไว้ก็เริ่มจะโตเยอะไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้แกะเยอะมากโอเคเรานอนก่อนเลยนะฮะเช้าวันใหม่ผมรู้สึกว่าเตาเผาผมน่าจะไม่พอนะเดี๋ยวผมทำเพิ่มแบบเยอะๆเลยแล้วกันดีกว่านะคุณผู้ชมนี่นะครับแปดอันนะฮะนี่แปะไว้ตรงนี้เลยนะครับเพราะเราต้องต้องการความเร็วในการเผาที่ high speed กว่านี้นะฮะถ่านผมจะพอหรือเปล่าอันนี้แหละคือปัญหาไอ้เสียไหมเนี่ยถ่านไม่น่าพอว่ะนี้เอ่อใส่ไปใส่ไปก่อนอันนี้น่าจะไม่ต้องใช้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราใส่ทรายเข้าไปเลยนะครับนี่ใส่ทรายเข้าไปก็ ฝั่งนี้เราแบ่งถ่านมานะครับในการแบ่งใช้เตาเผาใส่ไปใส่ไปใส่ปุ๊บให้มัน ทั่วๆถึงๆนะฮะทั่วๆถึงๆถึงนะฮะอ่าอ้าวอันนี้หมดอีกโอเคเราแบ่งทรายใส่เข้าไปนะครับผมไปเอาทรายฝั่งนี้มาด้วยนะครับเมื่อกี้ยัดไปซะเต็มปอดเลยนะครับเราใส่ไปเลยนะฮะนี่ครับกระจายกระจายกำลังนะฮะกระจายกำลังครับสามัคคีเอ่ออันนี้แบ่งถ่านมาใส่นี่หน่อยอ่าแล้วก็ใส่ปุ๊บปั๊บนี่แค่เวลาเพียงชั่วครู่เท่านั้นนะครับทุกอันก็จะเสร็จแบบเร็ววันโอเคจะสร้างบริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมขอเกลี่ยตรงนี้ให้มันเป็นดินก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้มันดูรู้สึกขัดใจยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นหินอย่างนี้นะฮะเคลียร์ทีนี้ก็วางดินกบไปเลยไปแบบนี้นะครับเพื่อความอ่าแนบเนียนนะฮะนี่ครับปกปิดร่องรอยการโบของพื้นบ้านของเรานะฮะจริงตอนแรกผมก็จะทำให้มันแบบใหญ่ๆหน่อยนะแต่ว่ามันมันดูประโยชน์ที่ได้คืนมาคือมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแค่ผมอยากทำรังผึ้งไว้เฉยๆนะครับสวยๆนะฮะ โอเคเราทำมาตรงนี้เดี๋ยวเราวางตรงนี้ขึ้นมาเป็นฐานก่อนแล้วกันอ่าประมาณตรงนี้ดีกว่าทางเข้าอ่าทางเข้าเอาเป็นหันหน้าหันหน้าทางนี้แล้วกันนี่เลยมันดูโง่จังวะเดี๋ยวผมขอวินิจฉัยวินิจฉัยโรคร้ายนี่นะครับสร้างมาตรงนี้ต่อมานะครับจินตนาการล้วนๆนะฮะอ่าอ่าก็อันนี้ก็เหมือนกูทำบ้านให้ตัวเองอยู่อีกทีนึงอะ <laughs> เหมือนผมทำบ้านให้ตัวเองอีกทีนึงอะคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้จะไม่ผิดเรานี่ใช้ใช้ขวานปอกเปลือกไม้ได้นะฮะโอ้โหอย่างเท่ทำให้ไม้เราดูมีออร่ามากยิ่งขึ้นนะครับเราต่อมาประมาณนี้ครับเราทำแค่เสาเฉยๆนะฮะแต่ว่าตรงกำแพงเลยเนี่ยผมจะใช้เป็นกระจกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ลอกเปลือกไม้ออกให้หมดนะลอกให้ทุกอย่างทุกอนูให้มันดูเกลี้ยงเกลาอ่าอันนี้ยังไม่ได้วางโอเคประมาณนี้นะครับดูดูที่จะมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเอากระจกมาแปะนี่มันจะเป็นยังไงวะนะ นะ อ่ากระจก กระจกเก็บมา อันนะฮะน่าจะ เกือบเกือบที่จะพอพอหรือเปล่าวะอาจจะไม่พอนะ หรือว่าพออันนี้ผมไม่แน่ใจ ได้มาอุ้ยก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะอ่าตรงนี้ นี่ครับวางขึ้นไปตรงนี้เลยนี่ครับ เอากระจกล้อมตรงนี้นะฮะเพิ่มความ เอ่อ สิริมงคล เอ่อเพิ่มความมองเห็นนะครับจากภายนอกนะฮะเฮียอะไรกูเนี่ยโอเคครับอุดไปทั่ว จะพอหรือเปล่าวะถ้าไม่พอต้องไปขุดเพิ่มมาเนี่ย โอเคฮะล้อมไป ล้อมไปให้ทั่ว ล้อมไปให้ทั่ว อย่าพยายามอย่าวางผิดนะฮะเพราะว่ากระจกนี้เราทุบแล้วแม่งมันไม่กลับคืนนะคุณผู้ชม มันทุบแล้วมันหายไปเลยไงนะฮะเรายังไม่มี อุปกรณ์ที่เป็น อ่าซิลทัศน์นะครับน่าจะไม่พอนะผมจะต้องขับไปขุดเพิ่มอีกนะครับเอามาแค่นี้ไม่น่าพอจริงๆด้วยว่ะเอ้ย โอเคประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหมันดูมันดูแคบนะ มันดูแคบนะคุณผู้ชมว่าไหม <laughs> คิดเหมือนกันไหมอ๋อ อืม อืมเดี๋ยวงั้น เดี๋ยวเราลองไปทำอันนี้มาก่อนดิ เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่ารังผึ้งนะครับนี่ผมได้เตรียมอันนี้ไว้แล้ว นะฮะเป็นรังผึ้งที่เราสามารถคราฟเองได้นะครับโดยการคราฟจะอย่างนี้นะฮะเราจะได้รังผึ้งมาครับ เอ่อ เอานี้มาหน่อยนะฮะเอารั้วมานะครับผมขอลองจำลองก่อนดิขอลองวางเอ่อสักประมาณตรงนี้แล้วกันนี่กลางจอเลย นะฮะแล้วก็ เอาผึ้งมา อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บประมาณนี้ใช้ได้ปะวะ <laughs> มันจะใช้ได้ปะวะเดี๋ยวผมลองเออว่ะเฮ้ยตรงนู้นก็มีรังผึ้งถึงสองรังเลยด้วยกันนี่ว่ะนี่ว่ะเออ แบบนี้มันต้องเอ่อเดี๋ยวเราทำ หลังคากันก่อนดีกว่านะผมทำหลังคาครอบแบบแบบไหนดีให้มันดู ให้มันดูดีๆหน่อยเป็นหลังคานั่นไหม ไหนๆแล้วก็ทำ ไหนๆแล้วก็ทำหินเราเผาหินมาก็น่าจะได้ปริมาณที่น่าจะเยอะอยู่นะครับเราทำอันนี้ดีกว่านะครับเป็นเป็นหลังคาหินดีกว่านะคุณผู้ชมนี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเอ่อ เออเราจะเริ่มวางยังไงดีเราจะเริ่มวางยังไงดีเราเริ่มวางเอ่อเราใช้ไม้วางแบบแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับครอบไปอย่างนี้เลยผมก็ไม่ค่อยสันทัดกับการสร้างอะไรสวยๆด้วยดิเพราะว่าตัวเองนะครับไม่ค่อยมีจินตนาการอะไร <laughs> ไม่ไม่ค่อยสร้างอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ก็อยากจะลองลองสร้างดูบ้างโอ้ตอนนี้ไม้ไม้จะพอปะวะเออหลังคาเราลองอืมอืม ต้องวางแบบนี้เอ้ยแบบนี้น่าได้อยู่นะ มันจะสวยปะวะ ไม่รู้ครับต้องลองนะฮะเราวางต่อไปอย่างนี้เลยนะครับเอ้ยเฮียอะไรเนี่ย เละนี่ครับวางไว้ป้าบอย่างนี้เลยนะครับป้าบไปอีกอันหนึ่งแล้วก็วางต่อไปเป็นชั้นๆอย่างนี้มันจะมันน่าจะดูดีนะครับหรือว่า ว่ามันดูดีกว่าบ้านตัวเองนะจริงๆนะ <laughs> บ้านเรานี่ดูอย่างโง่นะครับเออเอิมเอ่อ เออ เราต่อฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ต่อมาแบบนี้นะฮะต่อมาลักษณะแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปอยู่ในบ้านกูได้ยังไงไม่ใช่แล้วนายเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไง นี่ไม่ใช่ที่ของนาย ตายไปซะอือมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหแล้วสงสัยจะมาจากรูข้างล่างนี้โอเคเดี๋ยวเราขอนอนก่อนแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขอทำการเผาหินเพิ่มอีกหน่อยนะครับน่าจะไม่พอนะจะไม่พอนะมีมีหินอยู่ในกล่องนะครับโอเคเราทำมาเพิ่มหน่อยเผาไปแบบนี้ประมาณนี้มีถ่านเหลือไหมถ้ามีเหลือก็ เผาไปด้วยนะฮะนี่เผาไปเลยเผาไปให้หมดโอเคโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปทำอ่าอ่าหลังคากันต่อนะครับ ปึ๊บประมาณนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะทำมันออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะตอนนี้อ่าเช็ดทำยืมทำกล่องคราฟแป๊บตึงนะเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันครับทำบันไดมาแบบนี้นะครับได้อีกอันหนึ่งอ่าประมาณนี้แล้วต่อไปต่อไปอีกชั้นหนึ่งต่อไปแบบนี้ เสียวล่วงแล้วเกิดอ้าเฮียประมาณนี้เฮ้ยจะดูดีอยู่นะจะดูดีอยู่นะผู้ชมก็ไม่ได้แย่นะนี่ นี่ นี่เออโอ้ว้าวคุยเนี่ยสุโค่ยสุโค่ยก็ตรงนี้ขอใส่เป็นกระจกนะครับนี่แปะไปอย่างนี้นะในลักษณะแบบนี้โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้ทุบเป็นไม้ทิ้งด้วยนะแล้วก็วางเป็นกระจกแบบนี้ติ ติตึ๊บอ่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่แล้วข้างหน้ามายังไงต่อดีเอ่อเอ่อ อืมข้างหน้ามาเอ่อถ้าทุบตรงนี้ได้ปะวะตรงนี้มาปึ๊บอย่างนี้อ่าเหี้ยละเละเลยทีนี้นี้ได้ไหมเอออย่างนี้น่าจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อึ๊บ อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ่า นี้ก็วางไปกระจกไป นะฮะแล้วก็อึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วตรงนี้จะต่อยังไงวะเนี่ยอึ๊บอ่าก็ถือว่าสวยงามอยู่นะถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะเพราะมันไม่ได้แย่เลยนะศิลปะนะฮะมันเป็นงานศิลปะแต่ตอนนี้หินหมดแล้วมาดูกันซิว่าเอ่อหินเราจะพอหรือเปล่านะครับเราหยิบออกมา อ่า น่าจะได้อีกประมาณหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยว อ่าเราจะใช้เป็นสแลบด้วยนะครับเพราะว่าหินน่าจะไม่พอนะได้จะเป็นบันไดสูงๆนะครับเอ่อโอเคเดี๋ยวเราต่อตัวขึ้นไป กันต่อ นะตอนนี้ผมรู้สึกเจ็บคอมากๆเลยเป็นไรวะเนี่ยกูเป็นไข้หรือว่าเอ่อกูเป็นโควิดวะไม่นะ ไม่นะ โอเคอืมกล่องครับอ้าวเฮียเอ่อเราแบ่งมาประมาณนี้นะครับทำบันไดมายี่สิบอันไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะเดี๋ยวเราค่อยๆทำนะครับอืมมาต่อปฏิอึบอึบอึบตรงนั้นเฮียอะไรวะเนี่ยทุบออกด้วยเอ้ย เนี่ยผมไม่ค่อยชอบต่อบันไดก็เพราะอย่างนี้แหละมันชอบแบบว่ามั่ว แบบทิศทางมันมั่วไง เออโอเคประมาณนี้นะฮะแล้วตรงนี้ก็ นี้ใช้เป็นสแลบแทนดีกว่านะครับต่อไปสแลบมาอย่างนี้เลยนะฮะนี่ ว้าวว้าวเอ่อเอ่ออืมตรงนี้ใช้เป็นหินเป็นบล็อกเต็มดีกว่านะ นี่อือหือดูดีนะฮะดูดีสุดๆนี่สแลบไม่พอโอเคแล้วครับเพิ่มแบบประมาณนี้เยอะไปปะเนี่ย น่าจะเยอะไปโอเคเราปิดมาอย่างนี้เลยนะครับโอ้ยรู้สึกว่าบ้านผึ้งมันจะหรูกว่าบ้านผมอีกนะ <laughs> มันจะดูดีกว่าบ้านที่ผมอยู่เองอีกอะเนี่ยบ้านผมนี่แบบแม่งสภาพอยู่ในรูเนี่ยบ้านบ้านของผึ้งนี่คือแบบดูดีดูดีเหลือเกินโอเคเราต่อมาตรงนี้ด้วยนะครับทำเป็น หลังคาทางด้านข้างเพื่อความสวยงามนะฮะแต่ว่าคาดว่าหินผมจะไม่พอแล้วบันไดกูหมดแล้วเคียแล้วไม่พอทำไงดีวะเออในบ้านเหลือไหมเนี่ยโอ้โหเอาตรงนี้ไปรวมๆก็น่าจะได้อีกนะเนี่ยอืมนี่ต่อเป็นสลับมาอย่างนี้แล้วกันนะนี่แปดอันจะพอปะวะต่อแค่เหลือแค่ข้างหน้าแล้วนี่ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็เอามาเป็นสลับยื่นมาอย่างนี้ทำไมผมไม่เปลี่ยนตรงนี้เป็นกระจกวะไม่เอาเอาอย่างนี้แหละสวยละ นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ อย่างนี้นี่ว้าว that's pretty good โอ้เป็นไงเป็นไงโอ้ยตกใจเสียงซอมบี้ถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่านายอยู่ที่ไหนนะซอมบี้ นะฮะช่างมันอย่าไปสนใจนี่ครับโอเค ถ้าเราก็เอาดอกไม้มาปลูกนะฮะไว้ภายในนี้เพื่อให้ผึ้งมันเติมเต็มนะครับสิ่งน้ำหวานนะฮะนี่นี่ครับปลูกไปเลยดอกไม้ในกล่องเราเยอะมากโอเคเอามาประมาณนี้นะฮะปลูกปลูกปราบปืบเราจะลืมสิ่งที่เรียกว่าประตูไปได้ยังไงคุณผู้ชมทำมาตั้งนานไม่มีประตูเฉยเลยว่ะไม่มีประตูได้ยังไงนะวางเอาไม้มานี่นี่ผมชอบประตูแบบนี้มากที่สุดแล้วนะฮะประตูแบบนี้คือมันไม่มีรูเลย <laughs> มันแบบมันไม่มีรูแบบออกมาดูข้างนอกอ่ะเอ๊ะแบบนี้มันมีรูเห็นปะมันดูดีอ่ะนะฮะนี่นี่เราไปเอาผึ้งมาดีกว่าเอ้ยเออเราจะเอาผึ้งมาเราต้องทำสิ่งที่เรียกว่าแคมป์ไฟใช่ไหมแคมป์ไฟมันทำไงวะผู้ชมแคมป์ไฟมัน craft ยังไงวะเออเออสักครู่นะโอเคนะครับแคมป์ไฟเราต้องใช้ ช่องใช้ไม้นะครับไม้แล้วก็ stick แล้วก็ถ่านนะฮะ เอ่อหยิบมาสักก้อนหนึ่งดิ โอเคนะครับแล้วก็ สติ๊กเหลือนี่นะครับเราเอาไม้วางไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาสติ๊กล้อมอย่างนี้แล้วก็ถ่านวางปึ๊บนี่ก็ได้แล้ว นะฮะแล้วเราก็ไปทำการ ยั่วๆนะครับโอเคเก็บดอกไม้มาไว้ด้วยนะฮะเราจะต้องขยายพันธุ์ น้องผึ้งนะครับโน่นตรงนู้นมีสองรังเลยเดี๋ยวเราเอาไม่สองรังเลยดีไหมนะเดี๋ยวจะดีนะ นะฮะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วถ้าผมวางแคมป์ไฟตรงนี้นี่ มันจะไหม้ต้นไม้ปะวะ นี่แล้วเดี๋ยวเราต่อขึ้นไปแล้วเราลมควันมาเลย วางป้าบนี่ เดี๋ยวมันต้องออกมาแน่ๆนี่ครับ เอาไฟอุดไปเลยนะฮะมันจะออกมาปะวะ ฉันทำบ้านให้แกขนาดนี้ต้องออกมาแล้วแหละ ไม่ใช่ผึ้งหมดรังไปแล้วนะ แต่แต่ผมตัดอันนี้ไปดำผึ้งไปไปทีหนึ่งแล้วไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเข้ารังเดิมหรือเปล่าอะดิ โอเคงั้นเดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปลองอีกกับอีกรังหนึ่งนะฮะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าว่ามันจะได้หรือเปล่าไม่ใช่เฟลนะคลิปนี้เฟลนะ นี่ไงถ่านเลยเป็นก้อนเลยดีกว่าเนี่ยมี stick เหลือไหม นี่ stick แล้วก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะเอาไม้มาสามอัน นะเดี๋ยวเราทำอ่าคบไฟเพิ่ม กองไฟเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับโอเคผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าผมตัดรังผึ้งมันไปแล้วอ่ะมันมันจะมีตัวผึ้งอยู่ไหมวะแต่ว่าตรงนู้นมันมีอีกรังหนึ่งนะ เดี๋ยวเราลองไปตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยนี่ไง น้องผึ้ง นี่ไงเราล่อมันเข้าไปบ้านนะครับเดี๋ยวเราล่อมันกลับบ้านนะฮะ บินตามมาไม่มีกี่ตัววะเนี่ยจะบอกนะมีตัวเดียวนี้ไม่เอานะ อยากได้สักสองตัวว่ะ โอเคค่อยๆบินมานะลูกผมไม่น่ารีบไปตัดรังตรงนู้นเลยว่ะคุณผู้ชมอุ้ยดูดูตรงนู้นไปอีกตัวหนึ่งตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราล่อมาทีละตัวนะตามมานี่เราจับมันกักขังไว้ในนี้ก่อน นะฮะ มานี่เลย โอเคประมาณนี้แล้วก็ปิดประตูขังเข้าไปอยู่เดี๋ยวเราไปเอาอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่บริเวณด้านนู้นนะฮะ หรือว่าการที่เราใช้กองไฟลมควันอันนี้มันมันจะใช้มันจะได้ผลป่าวะผมอยากรู้จริงๆอะเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมไอ้แบบเนี้ยโอ้โหนี่ตรงนี้เต็มเลยนะฮะรังผึ้งวางจ่อไปอย่างนี้เลยโอ้โหสองตัว skeleton เออเออนี่ไงอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนี่ไงตายไปดิโอ้โห เลือดไปเกือบครึ่งหลอดคุณผู้ชมโอเคไหนผึ้งเผาไหมนี่ผมจะเผารังมันอยู่แล้วนะมันเข้ารังไปแล้วเหมือนผมได้ยินเสียงบินออกมามันจะออกมาไหม ออกมาเถอะออกมาเถอะนะเจ้าผึ้งน้อยของข้า จะพาแกไปอยู่บ้านใหม่นี่ไงออกมาแล้วออกมาแล้วโอเค งั้นเดี๋ยวเราพามันกลับบ้านกันดีกว่านะบินตามมานะเจ้าผึ้งเจ้าผึ้งไอ้เต้าผึ้งไอ้เต้าผึ้งนี่กลับมาเลยมานี่มา โอเคเราล่อมาเอ้ยรู้สึกว่าผึ้งตัวเก่าจะหายไปน่าจะเข้าไปอยู่ในรังแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเราขอดูว่า ผึ้งผมจะวิวัฒนาการมันอะผมจะผสมพันธุ์มันอะแต่ว่ามันดันไปอยู่ในนี้กันตัวหนึ่งแล้วอะทำไงอะคุณผู้ชม นี่เราปลูกดอกไม้ไว้เลยผมอยากให้มันออกมา นี่ให้ดอกไม้ไปอีกตัวหนึ่งมันอยู่ข้างในอะทำไงอะ ฮัลโหล <laughs> ทำไงให้มันออกมาคุณผู้ชม นี่ไง ผลิตทายาทผึ้ง นี่ครับ ผึ้งตัวเล็กกระจอยลอยน้องน่ารัก น้องน่ารัก น้องน่ารักมากโอเคครับผึ้งแม่งตัวใหญ่เท่าหัวคนนะฮะ <laughs> ผึ้งแม่งผึ้งมันแม่ค้าแม่งตัวใหญ่เท่าคนนะครับโอ้โห ใหญ่เป็นหัวใหญ่กว่าหัวคนอีกดูผึ้งยักษ์แล้วโดนต่อยที่ตายนะ ก็โอเคครับสำหรับ Minecraft ในโหมด Hardcore ใน part ที่สี่เอ้ยห้านะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย